าหร่ายทะเลสีน้ำตาลนะคะ ที่ไปเก็บมามื้อนั่นน่ะล่ะที่เฮ็ดคลิปให้เบิ่งแล้วก็คือแม่นุชชัวร์ 100% ว่ามันเป็นอีหยังที่กินได้จ้ะก็คือแม่นุชบอกเพื่อนๆไปตลอดนั่นล่ะก่อนที่สิไปเก็บพืชป่าผักป่าอีหยังของประเทศนั้นๆมากินก็ศึกษาหาข้อมูลให้ชัวร์ๆก่อนเนาะค่อยไปเก็บนะคะอันนี้คือแม่นุชชัวร์แล้วล่ะแต่ว่าแม่นุชบ่เคยลองเพราะว่าแม่นุชเห็นหมู่ที่เป็นคนจีนเขาก็เก็บคือกันเนาะนี่เป็นครั้งแรกที่แม่นุชสิลอง เดี๋ยวแม่นุชสิเอามาหั่นเป็นเส้นๆแล้วก็นี่แม่นุชจะเอาไปลวกแล้วก็ลองชิมเบิ่งว่ารสชาติของเขาสิเป็นจั่งใดจริงๆเราก็เคยเห็นมีเขาจะมีขายอบแห้งสำหรับเอาไว้ให้เฮ็ดซุปสาหร่ายอิหยังที่เขาตัดมาเป็นแผ่นแห้งๆอบแห้งในถุงที่เขาให้ซุปสาหร่ายซุปกับเต้าหู้ซุปแบบญี่ปุ่นอิหยังประมาณนี้เนาะแต่ว่าอันนี้มันเป็นครั้งแรกที่แม่นุชไปเก็บสดๆมาจากทะเลยังบ่ทันรู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะเดี๋ยวแม่นุชก็จะลองหั่นแล้วก็เอาไปลวกแล้วก็ชิมเบิ่งก่อนจ้ะ